สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับครับก็มาตามผลออกวันที่ 26 เดือน 7 พ.ศ. 2568 กันก่อน ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะครับ สำหรับแนวทาง ลาวสามัคคี สามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับ ครับแนวทางนะครับก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจาก0ถึง9ก็คัดได้เลยอยู่แค่ 2 ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูแนวทางนะครับที่ผมลงให้เนาะนะครับสำหรับแนวทางลาวสามัคคี เน้นให้ที่เลข1นะครับ ก็เลข1นะครับแนวทางของผมก็ต้องพูดแล้วเนาะนะครับ1ระวัง7นะครับ6ระวัง6ระวัง9นะครับ อยู่ ไม่กี่ตัวนะครับที่ ผมพูดทุกคลิปนะครับ1ระวัง7เน้นให้1ระวัง7เน้นให้7ระวัง1เน้นให้6ระวัง9เน้นให้9ระวัง6นะครับ แล้วก็มาดูผลออกสำหรับสามัคคีออก7 4 4 9 7นะผมก็จับให้เนาะนะครับ เป็น1เลข1มันไม่มานะครับเลข1ไม่มา มันมาที่เลข7ครับ มาที่เลข7ก็ถือว่าแนวทางเข้าแค่เลข7เนาะนะครับ แต่ว่าถ้าใครเล่นตามที่แนวทางที่ผมวางไว้นะครับคือเลข1ก็คือหลุดนะครับ <coughs> ก็มันออก97เนาะ1ระวัง7นะครับ ใครเล่น1กับ7ก็ได้ที่เลข7นะครับแต่ถ้าเล่นเลข1นำไปใช้นะครับ ก็ถือว่าหลุดนะครับ ต่อที่สามัคคี VIP นะครับก็ เน้นไปที่เลข3ก็มาเนาะผลออก4 6 3นะครับเข้าที่3วิ่งรูดนะครับ ก็เข้าที่6 3ก็จับ3 1 3 7 3 8นะข้าม3 6ไป นะครับ ก็เลยไม่เข้านะครับ ก็เข้าแค่วิ่งรูด นะครับแนวทางตัวนี้มันชอบหนีผมอย่างละแต้มนะครับสังเกตดูได้นะครับแนวทาง เรามาดูเรา VIP เน้นที่เลข6นะครับไปนำ6ไปวิ่งไปรูดก็ถือว่าเข้านะครับแล้วก็เจาะ6 1 6 9 6 2ออก6 4 9 5 9 6ผมก็เน้นให้เห็นไหมครับแต่มันมีอยู่ตำแหน่งหน้าเนาะ3ตัวก็พลาดไปตัวเดียว ให้3มา5เห็นไหมครับ ก็ถือว่าเข้าวิ่งโลดนะครับ6ก็ถ้าวิ่งก็ได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับส่วนโลดเข้าที่ข้างล่างเนาะ4 6นะครับ ครับก็มาตามมาต่อนะครับสำหรับแนวทางนะครับในวันที่ 27 นะครับ ก็พูดไปทางต้นคลิปแล้วเนาะว่าแนวทางเนาะเป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์นะครับ ผมไม่รู้หรอกว่าผลมันจะออกอะไรครับก็ใช้สูตรคิดสูตรคำนวณนะครับ ก็มีทั้งเข้ามีทั้งหลุดนะครับ แนวทางไหนหลุดผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิกด้วยนะครับ ครับก็มาตามมาต่อนะครับในวันที่ 27 ลาวสามัคคีนะครับ ชุดวินวันนี้นะครับได้ 90678 กับ 90678 เลขเด่นก็คือเลข 9 กับเลข 0 เล่น 9 ก็ระวังเลข 6 ด้วยนะครับ 9 ระวัง 6 นะครับ ส่วนตัวที่ผมเจาะนะครับท่านไม่ต้องไปตัวไหนก็ได้เนาะก็จับที่ 97 91 67 61 ก็ได้นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ระวังนะครับ 9 กับ 6 มาด้วยกันแต่ 9 กับ 6 มาด้วยกันมันจะเข้าตัวไหน นะครับ แนวทางส่วนใหญ่ผมจะเน้นวิ่งโลดนะครับ ก็เล่นก็วิ่งติดไว้นะครับวิ่งติดไว้ ครับต่อที่ <coughs> ยังไม่จบเลยไปแล้วเนาะ <laughs> ไปต่อแล้ว นะครับ ส่วนตัวเจาะนะครับ 96 97 98 นะครับ 97 ก็ระวัง 91 ด้วยเพราะว่า แนวทางนะครับ 90 ถ้ามันไปข้างหลังมันจะเป็น 1 ถ้ามันถอยไปด้านหน้ามันก็จะเป็น 98 ถ้าว่าตัวแทนมันมาด้วยกันมันจะเป็น 96 นะครับก็มีติดหมดเลยนะครับในนี้ก็ลองพิจารณาเอาเนาะนะครับไปนำไปใช้ ส่วนลาวสามัคคี VIP นะครับ ชุดวินเลขเด่นได้ตัวเดียวกันนะครับ 90 แต่ตัวประกบต่างกันแค่ตัวเดียวนะครับ ตัวนี้เป็น 8 ตัวนี้เป็น 5 นะครับ มี 905 67 มันจะออกตัวเดียวกันหรือเปล่านะครับ สามัคคีมันเคยออกตัวเดียวกันเนาะนะครับ ตอนนี้ในที่ 9 นะ 9 ก็ระวัง 6 เหมือนกันนะครับ 9 ระวัง 6 แต่ชุดนี้ผมจับให้ที่ 95 นะครับ มี 95 96 97 ส่วนใครชอบ 0 ก็จับที่เลข 0 เนาะนะครับ ตามนี้เลยตัวประกบด้านหลัง 06 07 08 ตัวนี้ก็ 05 06 07 นะครับ <coughs> 3ตัวก็ 459 แล้วก็ 759 นะครับ ต่อที่เรา VIP นะครับเรา VIP 12780 ชุดบินนะครับ ส่วนเลขเด่น ที่น่าจับตามองก็คือเลข 1 กับเลข 2 นะครับในที่ 1 ก็ระวังเลข 7 ด้วยนะครับ ส่วนตัวที่ผมจับให้ก็คือ 18 นะครับถ้าใครเพิ่มเติมก็เป็น 78 นะครับ แล้วก็ 1710 ครับ 3 ตัวก็ 518 แล้วก็ 578 นะครับ ครับแนวทางก็มีแค่นี้เนาะวันนี้ก็เขียนให้เลยนะครับ ไม่ได้เขียนนะครับ ทำเสร็จเลยบางทีผมอัดคลิปเยอะนะครับ การอัปโหลดมันช้าก็ต้อง ปรับเปลี่ยนรูปแบบในการลงแนวทางนะครับ ใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก FC ทุกท่านนะครับ โชคดีมีโชคในวันที่ 27 เดือน 7 2568 นะครับ โชคดีทุกท่าน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ